การท่องเที่ยวเชิงสร้างสรรค์ในปัจจุบันคืออะไร การท่องเที่ยวเชิงสร้างสรรค์เนี่ยคือการท่องเที่ยวที่ไม่ใช่กิจกรรมที่เน้นรายได้ของชุมชนอย่างเดียว แต่เป็นการเน้นคุณค่าของชุมชนนะคะ การท่องเที่ยวที่นำภูมิสังคม ภูมิปัญญา ภูมิวัฒนธรรมของท้องถิ่น มาต่อยอดให้เกิดคุณค่า และสร้างมูลค่า โดยเปิดโอกาสให้นักท่องเที่ยวเนี่ยได้มีส่วนร่วมในการลงมือทำซึ่งจะทำให้นักท่องเที่ยวเนี่ยเกิดปฏิสัมพันธ์ที่ดีระหว่างนักท่องเที่ยวและก็ชุมชนต่อไปค่ะ การท่องเที่ยวเชิงสร้างสรรค์แตกต่างจากการท่องเที่ยวอื่น ๆ อย่างไร การท่องเที่ยวเชิงสร้างสรรค์จำเป็นต้องอาศัยการมีส่วนร่วมอย่างกระตือรือร้นมากกว่าการตั้งรับนะคะ อยู่บนพื้นฐานของกระบวนการเรียนรู้สอดร้อยเข้าไปเป็นอันหนึ่งกับสังคมที่มีนวัตกรรมพลวัตใหม่ ๆ และความยั่งยืนและอยู่บนพื้นฐานของทรัพยากรท้องถิ่นค่ะ การท่องเที่ยวเชิงสร้างสรรค์สามารถนำมาพัฒนาการท่องเที่ยวชุมชนได้โดยวิธีใดบ้าง อันดับแรกนะคะจะต้องค้นหาอัตลักษณ์ที่โดดเด่นให้ได้ก่อน หลังจากนั้นจะต้องพัฒนาและต่อยอดทรัพยากรให้เป็นกิจกรรม และก็ผลิตภัณฑ์ทางการท่องเที่ยวค่ะ และอย่าลืมนะคะในเรื่องของการประชาสัมพันธ์การท่องเที่ยวเชิงสร้างสรรค์ด้วยนะคะ หลักการของการท่องเที่ยวเชิงสร้างสรรค์ที่สำคัญนะคะ มีด้วยกัน 4 ประการด้วยกัน อันดับแรกนะคะ ขั้นต่อยอดคือการวิเคราะห์ทุนและความโดดเด่นของแหล่งท่องเที่ยวก่อนอื่นนะคะ เราก็มาดูก่อนว่าทรัพยากรในชุมชนมีศักยภาพอย่างไรบ้าง ซึ่งทรัพยากรการท่องเที่ยวของชุมชนแบ่งออกได้เป็น 2 ประเภทหลักๆนะคะ ก็คือทรัพยากรทางธรรมชาตินะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือทรัพยากรการท่องเที่ยวที่มนุษย์สร้างขึ้นนะคะ เมื่อเราได้ทรัพยากรแล้วเราจะต้องมาผ่านกระบวนการดังต่อไปนี้ค่ะ อันที่1นะคะก็คือการสำรวจค้นหาศึกษาทุนทางทรัพยากรนะคะ หาความโดดเด่นอัตลักษณ์และคุณค่าในเชิงวัฒนธรรม สังคม ธรรมชาติ และสิ่งแวดล้อมค่ะ หลังจากที่เราสำรวจแล้วนะคะ เราจะต้องมาจัดประเภทของทรัพยากร อาทิเช่น ภูมิปัญญา ศิลปกรรม ธรรมชาติ และก็การบริหารจัดการค่ะ หลังจากนั้นนะคะเจ้าของพื้นที่นะคะหรือชุมชนเนี่ยจะต้องมีการประเมินนะคะ ความโดดเด่นของทรัพยากรการท่องเที่ยวนะคะ หลังจากนั้นนะคะร่วมลำดับความโดดเด่นของทรัพยากรการท่องเที่ยว แล้วก็ร่วมกันคัดเลือกทรัพยากรที่โดดเด่นมาดำเนินการประเมิน ความเป็นไปได้ในเรื่องของการนำมาต่อยอดสู่การท่องเที่ยวนะคะ และสุดท้ายนะคะดำเนินการประชุมนะคะ เพื่อวางแผนพัฒนาการท่องเที่ยวเชิงสร้างสรรค์ร่วมกันทุกภาคส่วนค่ะ ขั้นเพิ่มค่าสู่การท่องเที่ยวเชิงคุณค่า ด้วยการสร้างประสบการณ์ในการท่องเที่ยวนะคะ คือการนำเอาทรัพยากรที่มีอยู่แล้วเนี่ยมาต่อยอดให้เป็นกิจกรรมสำหรับนักท่องเที่ยวเชิงสร้างสรรค์ ผ่านการสื่อสารนะคะ ไปสู่นักท่องเที่ยวด้วยกันดังนี้ค่ะ อันที่1นะคะก็คือกิจกรรมสำหรับนักท่องเที่ยว เป็นกิจกรรมการท่องเที่ยวที่พัฒนาขึ้น ต้องเป็นกิจกรรมที่มีความลึกซึ้งบนพื้นฐานของอัตลักษณ์ความเป็นชุมชนอย่างแท้จริงนะคะเน้นในเรื่องของการลงมือปฏิบัติการมีส่วนร่วมกับพื้นที่หรือว่าคนในชุมชนนะคะสร้างประสบการณ์และสร้างคุณค่าทางจิตใจให้กับนักท่องเที่ยวตลอดจนการเรียนรู้นะคะแล้วก็สร้างความเข้าใจอันดีซึ่งกันและกันกับนักท่องเที่ยวและเจ้าของทรัพยากรค่ะต่อมานะคะการสื่อความหมายทางการท่องเที่ยวนะคะคือการสร้างและพัฒนากระบวนการสื่อความหมายให้นักท่องเที่ยวมีความเข้าใจและลึกซึ้งในการเดินทางโดยการสื่อความหมายเนี่ยมีหลากหลายรูปแบบนะคะการสื่อความหมายอาจจะใช้คนในท้องถิ่นก็ได้นะคะหรืออาจจะใช้เทคโนโลยีในเรื่องของการช่วยสื่อความหมายก็ได้เช่นกันค่ะการสร้างเรื่องเล่านะคะคือการพัฒนาและการสร้างเรื่องราวหรือเรื่องเล่าที่สอดคล้องกับกิจกรรมการท่องเที่ยวนะคะทรัพยากรการท่องเที่ยวโดยเรื่องเล่านี้จะต้องอยู่บนพื้นฐานของความเป็นจริงนะคะและมีความสอดแทรกเนื้อหาที่สามารถทำให้นักท่องเที่ยวเนี่ยแต่ละกลุ่มมีความเข้าใจและมีความสนใจสามารถเรียนรู้ได้และสุดท้ายนะคะการสร้างสรรค์สู่ของที่ระลึกนะคะเพื่อเพิ่มมูลค่าของที่ระลึกเป็นอีกหนึ่งที่สามารถผูกโยงเรื่องราวของการท่องเที่ยวและกิจกรรมการท่องเที่ยวได้เป็นอย่างดีการจัดการกับของที่ระลึกเนี่ยควรให้นักท่องเที่ยวมีส่วนร่วมในเรื่องของความสร้างสรรค์นะคะซึ่งกระบวนการนี้จะทำให้นักท่องเที่ยวเนี่ยเกิดคุณค่าและมูลค่าในเรื่องของมุมมองของนักท่องเที่ยวได้อีกด้วยค่ะขั้นต่อมานะคะคือขั้นการหาจุดต่างนะคะคือการสร้างความโดดเด่นบนพื้นฐานอัตลักษณ์สู่การเพิ่มมูลค่าทางการท่องเที่ยวเป็นการสร้างประสบการณ์ให้แก่นักท่องเที่ยวที่ไม่เหมือนใครผ่านหลักการ3ประการด้วยกันประการแรกคือการสร้างความรู้สึกของการเป็นเจ้าของทั้งในส่วนของชุมชนและก็นักท่องเที่ยวโดยมุมมองของชุมชนจะเกี่ยวข้องกับการสืบทอดสืบต่อการเล่าเรื่องของตนเองการสร้างความเป็นหนึ่งเดียวการสร้างกฎระเบียบในการควบคุมพัฒนาโดยการเรียนรู้ได้ด้วยตนเองอันที่2คือการสร้างความรู้สึกความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันหาที่อื่นไม่ได้และไม่มีใครเหมือนโดยพัฒนากิจกรรมการท่องเที่ยวและบริการการท่องเที่ยวโดยอาศัยฐานทรัพยากรที่เป็นอัตลักษณ์ค่ะและสุดท้ายการสร้างความรู้สึกของการมีส่วนร่วมคือการสร้างกิจกรรมการท่องเที่ยวแบบให้เจ้าบ้านและนักท่องเที่ยวมีโอกาสได้ลงมือปฏิบัติร่วมกันจะทำให้นักท่องเที่ยวมีความรู้สึกถึงการเป็นอันหนึ่งอันเดียวกับกิจกรรมในพื้นที่ค่ะสุดท้ายขั้นการสร้างกระแสของการท่องเที่ยวด้วยการสื่อสารการตลาดทางการท่องเที่ยวเชิงคุณค่าจะประกอบไปด้วยการวิเคราะห์และกำหนดนักท่องเที่ยวกลุ่มเป้าหมายที่ต้องการสื่อสารยกตัวอย่างเช่นนักท่องเที่ยวกลุ่มนักเรียนนักศึกษานะคะเมื่อเราได้กลุ่มนี้มาแล้วนะคะเราจะต้องคัดเลือกรูปแบบของการสื่อสารที่ต้องการสื่อสารอย่างที่บอกว่านักเรียนนักศึกษานะคะสิ่งที่ควรจะใช้ก็คือในเรื่องของการนำเทคโนโลยีเข้ามามีส่วนช่วยในการประชาสัมพันธ์เราก็มาพัฒนาสื่อประชาสัมพันธ์เมื่อพัฒนาสื่อประชาสัมพันธ์เรียบร้อยแล้วเราก็ดำเนินการประชาสัมพันธ์หรือว่าสร้างกระแสค่ะหลังจากที่เรา ดำเนินการในเรื่องของการสร้างกระแสแล้วนะคะเราจะต้องมีการประเมินผลของการสื่อสารด้วยหลังจากนั้นนะคะเราก็นำผลที่ได้นะคะนำมาปรับปรุงและพัฒนาให้ดีขึ้นต่อไปค่ะกรอบแนวคิด Creative Tourism นะคะจะประกอบไปด้วย 3S ด้วยกันนะคะก็คือ Storytelling นะคะ Sense นะคะแล้วก็ Sophistication นะคะในส่วนของเรื่องราวนะคะหรือ Story เนี่ยมีเรื่องราวจากทุนวัฒนธรรมท้องถิ่นที่ผ่านมานะคะสืบค้นร้อยเรียงและออกแบบและนำเสนอได้อย่างน่าสนใจนะคะในส่วนของอรรถรสนะคะต้องสามารถจับต้องผ่านประสาทสัมผัสทั้ง5ได้ได้แก่การมองเห็นการดมกลิ่นการได้ยินการสัมผัสแล้วก็การลิ้มรสยกตัวอย่างนะคะในชุมชนหนึ่งๆนะคะอาจจะมีในเรื่องของการให้นักท่องเที่ยวไปมีส่วนร่วมในเรื่องของการทำเมนูอาหารจากผลิตภัณฑ์ท้องถิ่นนะคะเมื่อนักท่องเที่ยวได้มีส่วนร่วมในเรื่องของการทำผลิตภัณฑ์ท้องถิ่นแล้วนะคะอย่าลืมที่จะให้นักท่องเที่ยวได้ลองลิ้มชิมรสฝีมือนะคะการทำของตนเองด้วยและสุดท้ายนะคะลีลานะคะลีลาคือกิจกรรมที่ทำเนี่ยจะต้องมีความลื่นไหลโดดเด่นและมีความแตกต่างสามารถกระตุ้นให้เกิดความคิดสร้างสรรค์รังสรรค์ผลงานใหม่ๆพร้อมทั้งปรับปรุงพัฒนากิจกรรมที่มีอย่างต่อเนื่องค่ะการสืบค้นเรื่องราวนะคะสามารถทำได้อย่างไรบ้างนะคะก็คือการออกแบบกิจกรรมเนี่ยจะต้องถูกออกแบบบนพื้นฐานของทุนวัฒนธรรมท้องถิ่นนะคะแล้วก็ความเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวของท้องถิ่นนะคะนอกจากนี้ถ้ามีปราชญ์ชาวบ้านหรือคนเล่าเรื่องเนี่ยก็สามารถมาออกแบบเรื่องราวสร้างแรงบันดาลใจและทำให้เกิดความดึงดูดที่น่าสนใจในเรื่องของการเรียนรู้และการสร้างสรรค์ผลงานได้ด้วยเช่นกันค่ะการร้อยเรียงเรื่องราวให้ได้อรรถรสนะคะจะประกอบไปด้วย4ประเด็นด้วยกันประเด็นแรกนะคะการออกแบบกิจกรรมเนี่ยจะต้องได้ฟังเพื่อเรียนรู้จากผู้มีประสบการณ์อย่างแท้จริงได้ร่วมทำสัมผัสจริงทำให้เกิดการเรียนรู้ความเข้าใจอย่างลึกซึ้งและได้รับความสนุกจากกิจกรรมนั้นด้วยค่ะต่อมานะคะกิจกรรมเนี่ยจะต้องเปิดโอกาสให้นักท่องเที่ยวมีส่วนร่วมในการร่วมแลกเปลี่ยนนะคะความคิดสร้างสรรค์ในการทำกิจกรรมได้โดยการลงมือร่วมกันระหว่างนักท่องเที่ยวและเจ้าของบ้านหรือศิลปินค่ะกิจกรรมการท่องเที่ยวเนี่ยค่ะจะต้องออกแบบโดยการให้นักท่องเที่ยวสามารถใช้ประสาทสัมผัสทั้ง5ได้อย่างครบถ้วนและสุดท้ายสถานที่จัดกิจกรรมเนี่ยจะต้องออกแบบให้เหมาะสมกับการเรียนรู้หรือการแลกเปลี่ยนและการทำกิจกรรมค่ะต่อมานะคะการออกแบบอย่างมีลีลาชั้นเชิงน่าประทับใจนะคะกิจกรรมเนี่ยจะต้องถูกออกแบบไว้ให้มีความลื่นไหลสามารถกระตุ้นการเกิดความคิดสร้างสรรค์ได้อย่างสุนทรียภาพนะคะการออกแบบกิจกรรมจะต้องเปิดโอกาสในเรื่องของการพัฒนาความคิดสร้างสรรค์ผลงานของตัวเองซึ่งกิจกรรมดังกล่าวอาจจะถึงขั้นสามารถสร้างเป็นแรงบันดาลใจในการสร้างสรรค์ผลงานใหม่ๆทั้งในส่วนของผู้มาเยือนและเจ้าของบ้านได้ด้วยค่ะกิจกรรมการท่องเที่ยวเชิงสร้างสรรค์นะคะมีศักยภาพในเรื่องของความสร้างความแตกต่างของกิจกรรมความเป็นเอกลักษณ์ที่ไม่เหมือนใครเพื่อเป็นประโยชน์ในเรื่องของการตลาดและกิจกรรมการท่องเที่ยวเชิงสร้างสรรค์นะคะมีโอกาสในการ สื่อสารประชาสัมพันธ์และพัฒนากิจกรรมในรูปแบบต่างๆอย่างต่อเนื่องสรุปนะคะการพัฒนากิจกรรมการท่องเที่ยวเชิงสร้างสรรค์นะคะจะประกอบไปด้วย3ประเด็นหลักๆอันที่1ก็คือการสืบค้นเรื่องราวจากทุนวัฒนธรรมของคนในท้องถิ่นนะคะเราก็นำเรื่องราวเหล่านั้นนะคะมาร้อยเรียงนะคะไม่ว่าจะเป็นอัตลักษณ์ชุมชนธรรมชาติวิถีชีวิตหรือศิลปะนะคะเราก็นำเรื่องราวเหล่านั้นนะคะมาแต่งเป็นเรื่องเล่าวิธีการเล่าเรื่องให้น่าสนใจนะคะแล้วก็ออกแบบในเรื่องของการให้นักท่องเที่ยวเนี่ยได้มีโอกาสในการใช้สัมผัสทั้ง5แล้วก็พื้นที่ในการจัดการเรียนรู้นะคะควรจะเป็นพื้นที่ที่มีความสร้างสรรค์นอกจากนี้นะคะการร้อยเรียงยังพูดถึงการหาแนวคิดการระดมความคิดนะคะซึ่งในที่นี้การร้อยเรียงและการระดมความคิดเนี่ยจะนำมาซึ่งอะไรในเรื่องของการออกแบบลีลาการนำเสนอให้มีความน่าสนใจนะคะการสื่อการประชาสัมพันธ์สื่อการตลาดที่มีความน่าสนใจและสามารถดึงดูดกลุ่มนักท่องเที่ยวกลุ่มต่างๆได้ค่ะต่อมานะคะก็จะเป็นตัวอย่างของกิจกรรมการท่องเที่ยวเชิงสร้างสรรค์ของอปท.นะคะอันที่1ก็คือการบันทึกความทรงจำในสุโขทัยนะคะผ่านการวาดลวดลายสังคโลกนะคะซึ่งนักท่องเที่ยวแต่สามารถวาดลวดลายนะคะลงบนเครื่องชามสังคโลกนะคะได้ด้วยตัวของนักท่องเที่ยวเองซึ่งกิจกรรมเนี้ยจะจัดอยู่ณบ้านปรีดีภิรมย์นะคะจังหวัดสุโขทัยต่อมาค่ะจะเป็นการสานไม้ไผ่สานชีวิตเรียนรู้เรื่องราวการก่อร่างสร้างชุมชนจากความเพียรและความมหัศจรรย์ของไม้ไผ่นะคะที่บ้านต้ามนะคะจังหวัดน่านค่ะและต่อมานะคะเป็นกิจกรรมในเรื่องของการเรียนรู้เรื่องราวการทอผ้าซิ่นตีนจกอันเป็นมรดกแห่งชุมชนหาดเสี้ยวและเรื่องราวในเรื่องของวิถีชีวิตไทยพวนนะคะซึ่งไทยพวนเนี่ยจะเป็นวิถีที่กำลังจะสูญหายไปในปัจจุบันนะคะพร้อมกับสร้างผลงานนะคะของนักท่องเที่ยวเองได้จากแรงบันดาลใจนะคะซึ่งจะตั้งอยู่ที่ชุมชนสุนทรีผ้าไหมจังหวัดสุโขทัยและสุดท้ายนะคะการเรียนรำไทยผ่านความงดงามของนาฏศิลป์ไทยเรียนรู้ภาษาท่าทางที่บ่งบอกถึงความรู้สึกและเป็นบันทึกเล่มใหญ่แห่งมหรสพไทยที่สืบสานมานานหลายศตวรรษณวิทยาลัยนาฏศิลป์สุโขทัยค่ะ